Hello สวัสดีท่านผู้ปกครอง และก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในบทเรียนภาษาอังกฤษ
Unit 1. You and Me.
Unit 1 You and Me แปลว่าหน่วยที่1ชื่อเรื่อง You and Me นะครับ You แปลว่าคุณ and แปลว่าและ me แปลว่าฉัน You and me คุณและฉันนะครับ เปิดไปที่หน้า 31ครับเป็นการทักทายที่คุณครูได้สอนไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
1. Listen and repeat.
เริ่มกันที่ listen and repeat ฟังและพูดตาม นักเรียนก็จะเห็นเด็ก2คนกำลังทักทายกันฟังและพูดตามนะครับ
Hi, Tom.
Hi, Jane.
โอเค เด็กทางด้านซ้ายมือเป็นเด็กผู้หญิง ทักทายเด็กผู้ชายที่อยู่ด้านขวามือว่า Hi Tom เด็กผู้ชายด้านขวามือก็ทักกลับไปว่า Hi Jane ไปต่อกันเลย
Hi, Pat.
Hi, Tim.
เด็กผู้ชายด้านซ้ายมือทักทายเด็กผู้หญิงด้านขวามือว่า Hi Pat เด็กผู้หญิงด้านขวามือก็ทักกลับมาว่า Hi Tim แปลว่าเด็กผู้หญิงด้านขวามือชื่อแพทหรือแพทนะครับ ทักว่า Hi Tim เขาก็ทักกลับไปเหมือนกัน แสดงว่าผู้ชายคนนี้ชื่อทิม
Hello, Anne. Hello, teacher.
ผู้ใหญ่ด้านขวามือทักเด็กด้านซ้ายมือว่า Hello Ann แสดงว่าเด็กผู้หญิงด้านซ้ายมือชื่อแอนนะครับ แอนก็เลยทักกลับไปว่า Hello Teacher แสดงว่าผู้ใหญ่คนนี้เป็นคุณครู Teacher แปลว่าคุณครู เมื่อสักครู่เป็นการสนทนานักเรียนฝึกพูดตามนะครับ ทบทวนการสนทนา Hi และ Hello ต่อไปนักเรียนก็จะต้องทำการบ้าน ก็คือการฝึกพูด ทักทายทั้ง Hi และ Hello นะครับ กับคนรอบข้าง ตอนนี้นักเรียนอยู่ที่บ้านก็จะมีทั้งน้องทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งญาติ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนักเรียนก็ฝึกทักด้วย2ประโยคนี้ด้วย2คำนี้นะครับมาดูตัวอย่างนี่ด้านซ้ายมือผู้ชายทักผู้หญิงด้านขวามือนะครับ ผู้ชายทักว่า Hello มาลีผู้หญิงด้านขวามือก็ทักกลับมาว่า Hello สมศักดิ์ผู้ชายด้านซ้ายมือทักมาลี มาลีก็ทักกลับมานะครับว่า Hello สมศักดิ์ต่างคนต่างทักทายกันและเรียกชื่อตามหลังคำทักทายด้วย สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ ไปฝึกทักทายกับคนรอบข้าง ด้านซ้ายมือนี่เป็นเด็กผู้ชาย ถ้านักเรียนเป็นเด็กผู้ชายก็สมมติว่าตัวเองเป็นเด็กคนนี้ก็ทักทายเพื่อนผู้หญิง พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ แต่คำที่เราใช้ทักทายในตอนนี้ก็คือคำว่า hi นะครับ นักเรียนก็จะต้องไปหาบุคคลที่ อายุใกล้เคียงกับเราเป็นพี่น้องเป็นเพื่อน นะครับ ไปทักทายกัน โดยเอาชื่อ ของบุคคลที่เราทักทายนั้นมาเติมลงนะครับ ถ้านักเรียนไม่รู้ว่าเพื่อนของเราเนี่ย ชื่อภาษาอังกฤษเขียนว่ายังไง อนุญาตให้เขียนเป็นภาษาไทยได้นะครับ ถ้านักเรียนเป็นผู้หญิงด้านขวามือเนี่ยนักเรียนก็จะต้อง ทักผู้ชายทางด้านซ้ายมือ ก็เอาชื่อของเขามาเติมลง นะครับ ไม่ทักชื่อตัวเองนะครับ สมมติว่านักเรียนเป็นเด็กผู้ชาย นักเรียนจะไม่ใส่ชื่อตัวเองลงไปว่า hi อย่างเช่นคุณครู คุณครูก็จะไม่ใส่ว่า hi ณรงค์ศักดิ์ เพราะว่ามันเป็นการทัก ตัวเอง ตรงคำพูดของเด็กผู้ชายเนี่ยเราจะต้องเอาชื่อของเด็กผู้หญิงมาเติมลงนะครับ ตรงคำทักทายของเด็กผู้หญิง เราก็จะต้องเอาชื่อของเด็กผู้ชายที่กำลังทักเขาเนี่ย เอาชื่อเขามาเติมลงนะครับ คู่ต่อไปก็เป็น คำทักทาย hello ก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็จะต้องเลือกคนที่อายุเยอะกว่าเรา คนที่เราไม่สนิท ชื่อใครก็ได้ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ พี่ก็ได้นะครับ สมมติว่าเราเป็นเด็กผู้ชาย เราก็จะต้องเอาชื่อของเด็กผู้หญิงมาเติมลงในช่องคำพูดของเด็กผู้ชาย ถ้าเราเป็นเด็กผู้หญิง เราก็จะต้องเอาชื่อของคนอื่น ซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยมาเติม ลงตรงคำพูดของเรานะครับ ต่อไปการคัดลายมือ ตัวอักษรตัวแรกที่เราจะมาเริ่มฝึกคัดลายมือในหนังสือเล่มนี้ก็คือตัว A นะครับ มีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก A เนี่ยถ้าเกิดเราออกเสียง ก็จะออกเสียงได้ว่าแอะ หรืออะคำศัพท์ที่เขาให้มาด้านบนสุดเลยนะครับ ก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับขึ้นต้นด้วยตัว A คำศัพท์คำนี้ก็คือ
Apple.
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 A ขึ้นต้นตามด้วย P P L E อ่านว่า apple ต่อมาด้านล่าง นะครับ จะมีภาพอยู่2ภาพนะครับ ด้านซ้ายเป็นมด นะด้านขวาก็คือ ขวาน เขาบอกว่าเขียนตัวอักษร A ลงในช่องว่างให้เป็นคำที่มีความหมาย นะครับ มาดูภาพแรก ภาพมด มดภาษาอังกฤษคืออะไร นักเรียนเอาตัว A มาเติมลงในช่องว่างเลยครับ ก็จะได้ตัว A N T อ่านว่า
Ant.
Ant.
ขวานภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร นักเรียนเอาตัว A ไปเติมลง จะได้ A X E อ่านว่า
Axe.
Axe. Axe.
แปลว่าขวาน นักเรียนจำไว้ให้ดีนะครับคำศัพท์ 3 ตัวแรกที่ขึ้นต้นด้วยตัว A Apple ลูกแอปเปิล Ant มด Axe ขวาน อักษร B หน้า 3 ครับคำศัพท์ที่เขายกตัวอย่างมาตัวแรกที่ขึ้นต้นด้วยตัว B ก็คือ
Book.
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 นะครับการออกเสียงก็ออกเสียงได้หลายแบบ B O O K ด้านล่างก็จะเป็นคำศัพท์นะมีรูปภาพให้2รูป รูปแรกก็คือกล่องครับเรียนเติมตัว B ลงไปในช่องว่าง ก็จะได้ B O X อ่านว่า
Box.
Box แปลว่ากล่อง ต่อไป รูปหมีนะครับ นักเรียนเอาตัว B ไปเติมลงในช่องว่าง ก็จะได้ B E A R อ่านว่า
Bear.
Bear แปลว่าหมีนะครับ ตัว B ผ่านไปแล้ว 3 ตัวนะครับจำเอาไว้ให้ดีนะครับอักษรตัวต่อไปต้องเป็น C C ในหน้า 4 นะครับคำศัพท์แรกที่ขึ้นต้นด้วยตัว C ก็คือ C A P อ่านว่า
Cap.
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 Cap บ้านเราเรียกหมวกแก๊ปแล้วก็เอาตัว C มาเติมลงในช่องว่างใต้รูปจะได้คำศัพท์ที่ตรงกับภาพนะครับ อันนี้รูปแมว เอา C เติมลงไปในช่องว่างก็จะได้ C A T อ่านว่า
Cat.
Cat แปลว่าแมวนะครับ ต่อไป ผักชนิดหนึ่งนะครับ มีประโยชน์นะครับ มันก็คือ
Carrot.
Carrot ต่อไปตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ ก็คือตัว D หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ D พิมพ์ใหญ่และ D พิมพ์เล็กคำศัพท์ที่เขาให้มา นี่เป็นเป็ด ไม่ใช่เป็ดธรรมดา เป็ดสีเหลือง D U C K อ่านว่าอะไร ที่แปลว่าเป็ด
Duck.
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 โอ้ออกเสียงได้หลายแบบเลย คำศัพท์ด้านล่าง2คำ2รูป รูปนี้แน่นอนเป็นสุนัขนะครับเอาตัว D ไปเติมลงในช่องว่างจะได้ D O G เขาให้ตัว O แล้วก็ตัว G มานักเรียนเอาตัว D ไปเติมลงข้างหน้า D O G จะได้คำว่า
Dog.
Dog แปลว่าสุนัขนะครับรูปสุดท้าย อันนี้ก็คือรูปอะไรครับหลายคนบอกว่ารูปกระต่ายถูกต้องครับแต่ว่าไม่ใช่กระต่ายที่มีชีวิตจริงๆอันนี้เป็นตุ๊กตากระต่ายครับ ตุ๊กตาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร นักเรียนเอาตัว D มาเติมลงที่เขาให้มาก็จะมีตัว O L L นะครับ D O L L จะได้คำว่า
Doll.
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 Doll แปลว่าตุ๊กตาครับความรู้ที่คุณครูได้สอนไปไม่ว่าจะเป็นการทบทวนคำว่า hi hello นะครับก็มีงานให้นักเรียนได้ทำในหน้า 32 แล้วก็ฝึกคัดตัวอักษรภาษาอังกฤษพร้อมกับคำศัพท์ท่องจำให้ได้นะครับว่ามีคำว่าอะไรบ้าง โอเค อย่าลืมส่งการบ้านนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า bye bye goodbye.